ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาซ่อมพัดลมครับ อาการไฟบ่เข้าครับ เกิดจาก ไอ ซี ภาคจ่ายไฟจ่ายไฟเสียนะครับ ตัวปรับระดับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเสียครับ เดี๋ยวผมสิทำการถอดอุปกรณ์ครับ เรามาเปลี่ยนอะไรครับ ครับผมก็ได้ถอดอะไหล่เปลี่ยนมาแล้วครับนี่ครับ เปลี่ยนมาแล้วครับ เปลี่ยนมาแล้ว เอากะ มา ทดสอบเลยครับว่า ไอ ซี นี่ก่อนสิก่อนสิลองนะครับ ให้เอาหลอดไฟโหลดคร่อมฟิวส์แทนแล้วก็ มาเบิ่งว่าหลอดไฟมัน จ้าบ่จ้าครับผมตอนนี้เสียบ ทำการต่อบัดกรีระวังด้วยครับ ไฟฟ้าครับระวังครับ แล้วก็ ทำการเสียบปลั๊กครับ ลองเลยครับ ว่าหลอดไฟแจ้งบ่แจ้งเราสิบ่ได้เสียอะไหล่ฟรีครับ นี่ครับ แล้วก็มาลองเบิ่งครับ ถ้าถ้าใช้ได้ครับ ฟิวส์ไม่แตกครับ หลอดไฟติดครับนี่ มันสิบ่จ้าครับ ตรงนี้เลยครับ แล้วมาเบิ่งมอเตอร์หมุนบ่ครับ หมุนนะครับ หมุน โอเคครับก็แสดงว่า ไอ ซี ที่เราใส่ไปเด้อครับเด้อมันจะใช้ได้ แล้วก็ เราก็ทำการเก็บถอดอะไหล่ออกก่อนครับ ถอดหลอดไฟออกแล้วก็ เตรียมการ ประกอบครับ หลังจากใส่ฟิวส์แล้วนะครับ เราก็มา ลองแบบเต็มรูปแบบถอดหลอดไฟออกแล้วก็มาลองเลยครับ ว่ามันสิแตกหรือบ่แตก ครับ เอาลองมาครับ ตอนนี้ก็มอเตอร์ก็หมุนปกติครับบ่มีอาการระเบิดตูมตามขึ้นมาครับ ครับก็แล้วแล้วก็เราก็มาทำการลองครับ มาเบิ่งว่ามันใช้งานได้บ่ครับ มาเริ่มปรับระดับครับ เกียร์หนึ่งครับ แล้วก็ เราสิมาลองอีกเป็นระดับสองครับ นี่คือระดับสองครับ ครับ แล้วก็มาลอง ระดับสามครับ ครับผม ระดับสามเรียบร้อย โอเคพัดลมทำงานปกติครับก็เอาเป็นว่าผมได้ซ่อมพัดลมสำเร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ก็จั่งใดก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ผมนำเด้อครับ สวัสดีครับ